โอ้ย เล็บมันจิกเสื้อ จี้มันเจ็บโอ๊ย เจ็บ มันเจ็บ สวัสดีแฟนคลับไหม สวัสดีแฟนคลับอ่ะ สวัสดีแฟนคลับยัง ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยเขาอยากเห็นหน้า ฮัลโหล ฮัลโหล ดูเขาอยากเห็นหน้าเนี่ยแฟนคลับอยากเห็นหน้า คุกกี้แมว มึนมึน มึนจริงๆ ไปละไปดีกว่า